บ้านผีสิงสุดเฮี้ยนแห่งไอซ์แลนด์ ขอขอบคุณบทความตำนานเรื่องเล่าชวนขนหัวลุกของลอฟตันฮอลล์บ้านผีสิงสุดเฮี้ยนแห่งไอซ์แลนด์ โดยคุณนาฏนามวัยหงษ์เผยแพร่ในเว็บไซต์ GQ Thailand หากเอ่ยถึงบ้านผีสิงที่เฮี้ยนที่สุดในโลก ย่อมต้องมีชื่อของลอฟตันฮอลล์รวมอยู่ด้วยอย่างแน่นอน เพราะนี่คือหนึ่งในสถานที่ที่มีชื่อเสียงอันโด่งดังของประเทศไอร์แลนด์ และกลายเป็นหมุดหมายของบรรดานักท่องเที่ยวที่ต้องแวะไปสัมผัสความหลอนด้วยตัวเอง โดยสถานที่ดังกล่าวถือเป็นหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์ ทั้งในเชิงสถาปัตยกรรม และการบันทึกเรื่องราวต่างๆมากมาย โดยเฉพาะเรื่องราวความเร้นลับชวนสยองของบ้านหลังนี้ ที่ถูกเล่าขานกันมานานหลายศตวรรษ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 800 ปีก่อน เรมอน หรือเรดมอนด์ ฟิตเจอรัลด์ผู้ครอบครองพื้นที่บริเวณคาบสมุทรฮุก ประเทศไอร์แลนด์ ได้ตัดสินใจสร้างบ้านชื่อว่าเรดมอนด์ฮอลล์เพื่อทดแทนปราสาทหลังเดิมที่เริ่มทรุดโทรมลง โดยครอบครัวเรดมอนด์ได้ถือครองทรัพย์สมบัติชิ้นนี้ไว้นานถึง 310 ปี ก่อนจะขายบ้านให้กับครอบครัวลอฟตัสและเปลี่ยนชื่อเป็นลอฟตัสฮอลล์ตามเจ้าของใหม่ จนกระทั่งปี 1775 เรื่องราวสุดพิศวงก็เกิดขึ้น และทำให้ลอฟตัสฮอลล์กลายเป็นตำนานแห่งไอซ์แลนด์ เมื่อมีบันทึกเรื่องราวเล่าถึงเหตุการณ์นี้ว่า แอน ลูกสาวคนเล็กในครอบครัว ที่กำลังอยู่ในบ้านพร้อมกับคุณพ่อชาญทอสแนม และแม่เลี้ยงเจนคลิฟ ในค่ำคืนนั้น ระหว่างที่กำลังเกิดพายุโหมกระหน่ำ มีเรือปรากฏขึ้นบริเวณชายฝั่ง และพบชายคนหนึ่งกำลังเผชิญชะตากรรมอันโหดร้าย ชาญผู้เป็นพ่อจึงให้ความช่วยเหลือแก่ชายคนดังกล่าว ด้วยการเปิดประตูให้เข้ามาหลบภัย ซึ่งเรื่องราวดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไร แต่มันกลับไม่เป็นอย่างนั้น ชายหนุ่มปริศนาอาศัยพักอยู่ที่ลอฟตันฮอลล์เป็นเวลาหลายสัปดาห์ จนทำให้เขาสนิทกับแอน โดยมีเกมไพ่ที่เชื่อมความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสอง วันหนึ่งระหว่างที่ชายหนุ่มปริศนาและแอนกำลังเล่นไพ่กันอยู่นั้น เด็กสาวได้ทำไพ่ตกพื้น และจากจังหวะที่เธอกำลังก้มลงไปหยิบ ทันใดนั้น แอนก็เหลือบไปเห็นเท้าของชายปริศนา ซึ่งมีลักษณะเป็นกีบเหมือนสัตว์ ไม่เหมือนเท้ามนุษย์ ดูเหมือนชายหนุ่มปริศนาจะรู้แล้วว่า สาวน้อยที่นั่งอยู่ตรงหน้า ได้ล่วงรู้ความลับ ตามเรื่องเล่าที่กล่าวขานกันมา ชายคนนั้นได้รีบหนีออกไป โดยพุ่งทะลุหลังคาดังลูกไฟเพลิง กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าทำให้แอนช็อกจนแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เหตุการณ์ในครั้งนั้น แอนที่หลงรักชายหนุ่มคนดังกล่าว เธอได้กลายเป็นคนสติฟั่นเฟือน เนื่องจากรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอมีอาการป่วยทางจิต ทุรนทุรายไม่ยอมกินอาหาร เก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียว ห้ามใครเข้าใกล้ เอาแต่นั่งกอดเข่าจ้องมองออกไปยังหน้าต่าง เพื่อรอว่าสักวันชายหนุ่มจะกลับมาหาเธออีกครั้ง ท้ายที่สุดความป่วยก็ได้พรากชีวิตเธอ ในบันทึกระบุว่าแอนเสียชีวิตในท่านั่งกอดเข่า กล้ามเนื้อไม่สามารถยืดเหยียดได้ ซึ่งศพของเธอถูกฝังในลักษณะท่าดังกล่าว หลังจากนั้นลอฟตัสฮอลล์ก็ไม่เคยเป็นสุขอีกเลย ไม่เพียงแต่เรื่องราวความเฮี้ยนที่เกิดขึ้นภายในบ้าน แต่บรรยากาศรอบนอกก็ดูวังเวงชวนหลอนไปเสียหมด ไร้สิ่งปลูกสร้างและสิ่งมีชีวิตอื่นใด ดังนั้นหากมีโอกาสก็ควรพาตัวเองไปสัมผัสความหลอนของลอฟตัสฮอลล์สักครั้งในชีวิต แล้วจะรู้ว่าสิ่งที่เล่ามาจะทำให้คุณไม่อยากกลับไปที่สถานที่แห่งนี้เป็นครั้งที่สองอีกเลย อันที่จริงก็ไม่แปลกหรอกถ้าจะเป็นเช่นนั้น เพราะคนส่วนใหญ่รับรู้เรื่องราวของลอฟตัสฮอลล์ที่ถูกเล่าแซมความน่ากลัวไว้เสมอ โพเตอร์ไกด์หรือการที่สิ่งของขยับเขยื้อนเองได้ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่าที่หนังสือหลายเล่มเขียนไว้ รวมถึงพยานบุคคลหลายปากในสมัยนั้น ยืนยันว่าเหตุการณ์เร้นลับแบบนี้เกิดขึ้นจริงในลอฟตัสฮอลล์ อาจเป็นเพราะดวงวิญญาณของแอนยังคงว่ายเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ไม่ยอมไปสู่สุคติ เธอยังคงเฝ้ารอชายหนุ่มปริศนาผู้มอบความรักให้กับเธอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เรื่องที่ชายหนุ่มปริศนามีกีบเท้าเป็นสัตว์เป็นเรื่องเหลวไหล เพราะมีอีกข้อมูล ที่เล่าว่าแท้จริงแล้วชายหนุ่มคนดังกล่าวตกหลุมรักแอนถึงขั้นมีความคิดที่อยากแต่งงานด้วยกัน แต่คุณพ่อของเด็กสาวกลับไม่เห็นด้วย และขับไล่ชายหนุ่มออกจากบ้านไป ส่วนเรื่องที่แอนเป็นโรคซึมเศร้านั้นเล่ากันว่าจริง แม้เรื่องราวชวนขนหัวลุกจะถูกเล่าขานมาอย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยสถาปัตยกรรมความโอโถงของบ้านนี้ทำให้ตกเป็นเป้าในการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ของเหล่ามหาเศรษฐี โดยในปี 1917 ลอฟตัสฮอลล์ถูกซื้อและแปลงโฉมเป็นโรงเรียนหญิงล้วน ต่อมาในปี 1983 ไมเคิล เดเวเลกได้เข้ามาซื้อบ้านดังกล่าว ก่อนจะบูรณะซ่อมแซมอาคาร พร้อมกับเปิดเป็นโรงแรมชื่อว่า Loftus Hall Hotel ทว่าต่อให้บ้านจะดูสวยงามและใหม่แค่ไหน แต่ความเฮี้ยนนั้นยังคงอยู่ เพราะไม่นานนัก โรงแรมก็ได้ปิดตัวลงอย่างรวดเร็ว ความน่ากลัวของ Loftus Hall ที่เล่าขานกันมาหลายร้อยปี สุดท้ายก็ชี้ช่องให้คนกล้าลงทุนกับสถานที่แห่งนี้อีกครั้ง โดยครอบครัวควิกลีได้ทำการซื้อบ้านผีสิงหลังนี้ในปี 2011 ด้วยราคาเพียง 800,000 เหรียญสหรัฐ ซึ่งพวกเขาได้ใช้ Loftus Hall เป็นสถานที่ทำเงิน โดยเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมความหลอนในปี 2012 เป็นต้นมา ซึ่งนี่คือเรื่องราวความเฮี้ยนของ Loftus Hall จนทำให้บ้านหลังนี้ถูกขนานนามว่าบ้านผีสิงที่เฮี้ยนที่สุดในประเทศไอซ์แลนด์ นอกจากนี้ Loftus Hall ยังกลายเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์และรายการวาไรตี้มากมายด้วย ซึ่งความน่ากลัวของมันจะถูกส่งต่ออีกครั้ง สิ่งปลูกสร้างหลังใหญ่บนคาบสมุทรฮุกกำลังจะเปลี่ยนมือหลังมีการปิดป้ายราคาขาย ปัจจุบันราคากลางของ Loftus Hall อยู่ที่ประมาณ 3 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 100 ล้านบาท ซึ่งถือเป็นราคาขายที่ต่ำเอามากๆ แม้จะมีห้องนอนถึง 22 ห้อง เหตุเพราะเรื่องราวชวนสยองและการแชร์ประสบการณ์ของผู้มาเยี่ยมชม ที่ส่วนใหญ่บอกไปในทางเดียวกันว่า ไม่ว่าจะมากี่ครั้งก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกแปลกๆ อย่างบอกไม่ถูก และนี่ก็คือเรื่องราวของ Loftus Hall หนึ่งในบ้านผีสิงสุดเฮี้ยนที่สุดในโลก ที่ยังคงถูกเล่าสืบทอดกันมาอย่างยาวนานถึง 800 ปี หลังจากได้ฟังเรื่องราวของบ้านหลังนี้แล้ว คุณผู้ฟังอยากไปสัมผัสกับบ้านหลังนี้สักครั้งไหมคะ ส่วนตัวแอดเองถ้าได้มีโอกาสไปสักครั้งคงยินดีมาก ไม่ใช่เพราะอยากไปพิสูจน์เรื่องลี้ลับหรอกนะคะ แค่อยากไปเยี่ยมชมสถานที่ที่มีกลิ่นอายของอดีต และสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากกว่า และถ้าจะให้ดีก็คงไม่อยากพบเจอกับเจ้าของบ้านในอดีตสักเท่าไหร่หรอกค่ะ ก่อนจากกันไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องซีตองกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ